จับตา แฟนใหม่เขาคนนี้หลังไทยมีกฎหมายสมรสเท่าเทียม ขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับประเด็นไทย มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ต่างพากันเฮลั่นในที่สุดก็มีวันนี้อย่างทางด้านเขื่อน ภัทรดนัยเศรษฐสุวรรณหรือที่รู้จักกันในชื่อเขื่อน KOTIC ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวโคเอนโดไนเผยข้อความเขื่อนขอแสดงความยินดีกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยวันนี้สิ่งที่ทุกคนในคอมมูนิตี้และ ไทยได้ต่อสู้มาโดยตลอดนั้นประสบความสำเร็จก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เขื่อนรู้สึกภูมิใจกับคอมมูนิตี้นี้มากเพราะสิ่งที่พวกเราต่อสู้อย่างจริงจังมาตลอดได้สำเร็จตามความตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขื่อนดีใจที่ได้เห็นว่าความรักของ LGBTQIA ได้รับการยอมรับภายใต้กฎหมายไทยยอและนี่คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้ายุคสมัยใหม่แห่งการยอมรับไม่ใช่เพราะคอมมูนิตี้และแต่สำหรับทุกคนในประเทศไทยครับสมรสเท่าเทียม อย่างไรก็ตามเขื่อนเชื่อว่าวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพวกเราในการสร้างความเท่าเทียมเท่านั้น เขื่อนหวังว่าจะได้เห็นและได้ร่วมสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคนรุ่นต่อไปพร้อมๆกับทุกคนครับ และบอกว่าสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วครับ สถานีต่อไปหาแฟน